สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนคนในครอบครัวหนึ่งคนบนเรือเครียดจัดกินยาทำร้ายตัวเองหลังจากเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2565 แก๊งบนเรือแตงโมทั้ง 4 คนได้เดินทางมาเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีเนื่องจากอัยการสั่งสอบเพิ่มขาดแต่เพียงจ๊อบนิทัศน์ที่ไม่ได้เดินทางมาโดยในส่วนการสอบสวนเพิ่มเติมผู้ต้องหา 5 คนบนเรือลำเกิดเหตุคดีแตงโมทางคณะพนักงานสอบสวนได้เรียกนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือไฮโซปอและนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ตนางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือกระติกและแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์เดินทางเข้าให้ปากคำเสร็จสิ้นไปตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายน 65 ยังเหลือแค่จ๊อบนิทัศน์กีรติสุทธิสาธรเพียงคนเดียวซึ่งทางจ๊อบได้ประสานมายังพนักงานสอบสวนว่าจะเข้าไปให้ปากคำในวันถัดมาคือ 21 มิถุนายน 2565 เวลา 11 นาฬิกาแต่ปรากฏว่าจ๊อบได้ขอเลื่อนออกไปเป็นเวลา 13 นาฬิกาซึ่งเมื่อถึงเวลานัดหมายจ๊อบก็แจ้งกลับมาว่าไม่สามารถเดินทางเข้าให้ปากคำได้เนื่องจากภรรยาเครียดกินยาเกินขนาดและมีการทำร้ายตัวเองจนต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหันที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหงอย่างไรก็ตามพันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีเกรงว่าการสอบสวนจะล่าช้าจึงได้มอบหมายให้พันตำรวจโทสุพันธ์ขันอาสารองผู้กำกับการสอบสวนเดินทางไปสอบปากคำที่โรงพยาบาลจากนั้นบางส่วนได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลตำรวจเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมแพทย์นิติเวชทีมผ่าชันสูตรร่างแตงโมหลังจากเสียชีวิตเพื่อนำเข้าในสำนวนสอบสวนส่งคืนให้สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ